ตำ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  วับ โครกโครกโครกยั่วยั่วให้มันเข้ากันเรียบร้อย ตำหุ่งเรียบร้อยครับเอาตักใส่จาน พร้อมสิรับประทานแล้วครับ มาเด้อมากินน้ำกันนะครับมื้อนี้ แก้ง่วงแก้เหงา ตื่นไหมโอ้ ทอดลูกชิ้นกินกับตำบักหุ่งครับ ตำบักแตงคือเก่า โครกโครกโครกเอาแตงลงไปเลย โอ้ ตำตำ วับตำบักแตง เรียบครับ ครับหอกหอกท้องวับวับ ห้องท้องวับวับ ห้องท้องห้องท้องวับวับ โอเคครับด้วยขนมเส้นจักหน้อย ปึ๊บสวบ ตำแตง มากินข้าวน้ำกันนะครับเด้อ ตำบักแตงตำบักฮุง อหย่างลูกชิ้น